ขอปกป้องตัวเอง แซนวิศาพัชเตรียมฟ้องสองดาราดังปมคดีแตงโม หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงปิดคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา จากเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทว่าเกิดจากความประมาทของคนบนเรือทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ไม่ใช่อุบัติเหตุและก็ไม่ใช่ฆาตกรรม และอัยการได้ปล่อยตัวผู้ต้องหา หก คนชั่วคราว พร้อมใช้หลักทรัพย์คนละ สองแสน และจะมีนัดฟังคำสั่งอีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกาค่ะ ล่าสุดในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ได้เผยความคืบหน้าของหนึ่งในห้าคนบนเรือ อย่างแซนวิศาพัชโดยมีการสอบถามไปยังทนายความของแซน หลังจากได้ประกันตัวไป ในเบื้องต้นทนายความเผยว่า คุณแซนจะฟ้องดำเนินคดีกับคนที่กล่าวหาคุณแซนอยู่บ่อยๆ มีอยู่สองคน เป็นคนดังที่ออกสื่อบ่อยๆ ออกมาวิจารณ์เรื่องหลักๆทางคดี โดยจะแจ้งความสามข้อหาคือ แจ้งความเท็จและหมิ่น ตอนนี้แซนเหนื่อยใจแล้วก็เครียดกับเรื่องที่ถูกกล่าวหาแซนไม่ได้หนักใจเรื่องคดี คุณแซนจำเป็นต้องออกมาปกป้องตัวเองที่ถูกพาดพิง เพราะมันเสียหาย ทำให้เกิดความเข้าใจผิด ประมาทด้วยการโฆษณา และสนับสนุนการกระทำความผิด การฟ้องสองคนดังในครั้งนี้ แซนจะไม่มีการแจ้งความ แต่จะฟ้องศาลตรงเลย ส่วนใครจะเป็นสองคนดังที่ถูกหมายศาลนั้น คงจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ